สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับวันนี้ครับนัทก็พาลูกค้านะครับมารีวิวนะครับจะเป็นเจ้ารถนะครับคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับอ่ะเดี๋ยวนัทพาดูสภาพรอบคันนะครับของคันนี้นะครับตัวนี้นะครับถ้าตามสภาพนี้เลยนะครับตามสภาพที่เห็นนี่เลยนะครับจัดส่งได้เลยก็อยู่ที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ถ้ามีการปรับสภาพเก็บงานทำสีนะครับเปลี่ยนใบผานนะครับเก็บจุดรั่วซึมต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับไม่ชอบในคันดันดินคันโค้งตัวนี้นะครับคันโค้งตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นชุดดันดินหน้าใหม่ได้เป็นของ นาซา ก็อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมปรับสภาพทำสีต่างๆใหม่นะครับแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับภายในราคาที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับฟังนะครับมีที่สามราคานะครับคือตามสภาพเลยนะครับไม่ได้เก็บอะไรเลยที่ สามแสนเอ็ด นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทปรับสภาพนะครับปรับสภาพเก็บจุดรั่วซึมเปลี่ยนใบผานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ก็อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น นะครับหรือนะครับซื้อแบบเปลี่ยนชุดคานดันดินใหม่อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะมาดูสภาพรอบคันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถไล่นะครับเป็นในส่วนของรถไล่นะครับ ชุดดอกยางหน้านะครับยางหน้าก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน คิว ซี Mark นะครับตัวนี้นะครับลูกหมากนะครับอยู่ครบเดิมนะครับตัวนี้นะครับจุด คิว ซี ต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเทสทดสอบระบบก่อนนะครับลองดันดินลองถ่ายให้ดูก่อนถึงจะให้ดูเครื่องนะครับดูคลิปให้มันจบนะครับก่อนที่จะตัดสินใจผมจะรีวิวนะครับรายละเอียดแบบชัดเจนเพื่อลูกค้าทางไกลนะครับจะได้เห็นสภาพโดยรอบคันที่ ไม่ผิดนะครับไม่ผิดไปจากตัวจริงที่เรามาชมรถเลยนะครับตัวนี้นะครับ ยางหลังนะครับก็ยังเป็นยางคู่ตัวนะครับของโอตานินะครับเป็นยางขอบ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ นะครับดอกยางหลังเหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีห้องโดยสารนะครับสีเดิมนะครับตัวนี้ยังเดิมอยู่นะครับยังไม่มีการปรับสียังไม่มีการแต่งแต้มสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ คิว ซี Mark นะครับต่างๆนะครับตรงปั๊มตรงฝาไฮต่างๆยังอยู่ครบนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ อ่า ทีนี้นะครับในด้านของตัวรถ สามสิบหก เอส พี คันนี้นะครับจะเป็นรถเครื่องยนต์สามสูบนะครับ Direct Injection นะครับ โฟร์ Wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเกียร์จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังครับเป็นเกียร์ Synchron Shuttle นะครับเข้าเกียร์ที่ด้านข้างพวงมาลัยนะครับไม่ใช่เข้าเกียร์ที่ข้างตัว สามสิบหก จะมีอยู่สองตัวนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว special เป็นตัวท็อปสุดนะครับราคามันถึงจะแพงแต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะอยู่ที่ สองหกห้าถึงสองเจ็ดห้า นะครับราคานะครับมันจะต่างกันตรงนี้นะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยก้านใหญ่นะครับเป็นพวงมาลัยก้านใหญ่ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นพวงมาลัยก้านเล็กนะครับแล้วโครงหลังคาครับจะต่างกันที่ตรงนี้ครับโครงหลังคาจะเป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับส่วน สามสิบหก เอส พี ครับเขาจะให้เข็มขัดนิรภัยมาด้วยส่วนตัวธรรมดาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัว คิว ซี Mark นะครับกระทะล้อนะครับน็อตยังไม่ขยับนะครับดูได้นะครับตัวนี้นะครับ คิว ซี Mark แต้มจากโรงงานนะครับน็อตยังไม่ขยับตัวนี้จะได้ไปพร้อมกับหางห้านะครับสองสองห้า อี Heavy Plus นะครับเป็นหางใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ใบที่สามนะครับใบใบที่สามเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้ใบแตกนะครับ อ่ะ มือกล้องอ้อมไปทางนู้นครับ ดูชุดท้ายนะครับ แขนหลังชุดท้ายนะครับ คิว ซี Mark Mark เอ่อตัวนี้นะครับแขนหลังยกนะครับเอ่อรอยซีลนะครับ วิธีดูรถเดิมนะครับว่านะครับยังไม่เคยแกะซีลคือดูที่ คิว ซี Mark นะครับทั้งสองข้างตรงนี้นะครับคือยังไม่เคยเปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับตั้งแต่ออกจากโรงงานมาเลยนะครับตัวนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ส่วนหางนะครับสภาพโครงผานนะครับสวยๆนะครับเปลี่ยนใบใหม่อีกหนึ่งใบครับใบยี่สิบสองนะครับตัวนี้ถ้า อยู่ในราคา สามแสนสองหมื่น นะครับเราเปลี่ยนใบใหม่ให้นะครับเดี๋ยวมาชมนะครับระบบการทำงานนะครับดูสภาพรอบคันของทางขวามือนะครับขวามือของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับ คิว ซี Mark สวยๆเดิมๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทดสอบระบบการทำงานให้ลูกค้าชมกันครับวิธีขึ้นก็ขึ้นจากทางด้านซ้ายนะครับ <coughs> ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามหรือสั่งจองกลางอากาศได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่ศูนย์ หก สามครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับอ่ะมาดูการทำงานครับ วิธีนะครับก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับถ้าเป็นคูโบต้านะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ นะครับเหยียบแล้วควันหายเลยนะครับตัวนี้ อันนี้ยกแบบไม่เร่งเครื่องนะครับ หางครับยกปกตินะครับ ไปทีนี้ผมจะฝากไว้ที่เกียร์สองไฮนะครับแล้วก็โฟวินนะครับ ฝากระโปรงเปิดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งครับ ทีมงานล็อกฝากระโปรงไม่แน่นครับ อ่ะ นะครับ เมื่อกี้ว่าจะปิดฝากระโปรงครับไม่ปิดแล้วนะครับเพราะว่าตัวล็อกมันหลุดนะครับจะใส่ตัวล็อกใหม่นะครับเดี๋ยวลองพอดีต้องลองรีวิวนะครับเปิดฝากระโปรงลองเครื่องลองฝาไอให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองดันดินดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองไถอีกรอบนึงนะครับ ฝากระโปรงมันเปิดนะครับตัวนี้ ครับเราลองให้ดูยาวๆเลยครับว่าเครื่องนะครับกำลังแรงเครื่องดีแค่ไหนนะครับเราไถไปรอบนึงแล้วเราก็มาดันครับ อ่ามาดูในด้านของเครื่องยนต์กับลูกปืนล้อต่างๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับ พอดีตรงกรล็อกล็อกตรงนี้มันหลุดครับก็เลยปิดฝากระโปรงไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำให้นะครับ ตัวนี้ก็ลูกปืนล้อนะครับแน่นนะครับลูกหมากนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับตัวนี้นะครับไปดูทางฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ลูกปืนล้อแน่นนะครับ ลูกหมากก็ยังแน่นอยู่นะครับจุดรั่วซึมนะครับไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับแล้วก็ดูเครื่องยนต์นะครับ เปิดฝาเครื่องได้เลย นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับต่างๆนะครับ อ่านะครับ ไม่มีไอขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ คิว ซี Mark นะครับเดิมนะครับเครื่องยังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับอ่า มาดูวาล์วน้ำครับ วาล์วน้ำเปิดนะครับปกตินะครับหาเร่งเครื่องหน่อยนะครับให้ลูกค้าดูว่านะครับ อ่าน้ำขึ้นน้ำลงปกตินะครับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับรถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับก็มีสามราคาครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับถ้าตามสภาพเลยไปสภาพนี้เลยนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับไม่ปรับสภาพ สามแสนสองหมื่น ครับปรับสภาพเก็บงานเก็บสีนะครับแต่ได้คันใบมีดเดิมนะครับก็นะครับ สามแสนสองหมื่น ส่วน ราคาสุดท้ายนะครับสำหรับคนต้องการสวยนะครับ จบในคานล่างนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท พร้อมชุดใบมีดใหม่ของ นาซา แถมท่อซิ่งแถมหน้ากากนะครับ พร้อมเก็บสภาพนะครับ ปรับงานให้ทั้งหมดนะครับ เก็บงานให้ทั้งหมดนะครับ ท้ายคลิปครับ ฝากลูกค้าครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับจะมีรถคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด เข้ามาใหม่อีกทั้งหมดสองตัวแล้ววันเมื่อรืนนะครับเข้ามาอีกสองคันนะครับเป็นสี่คันนะครับเป็นทับของสามสี่ศูนย์แปดล้วนๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่หาอยู่นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือทักไลน์เข้ามา ดูรถก่อนได้นะครับสามารถเป็นเจ้าของก่อนได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ห้องช่องเราด้วยครับขอบคุณครับดีมท่านแล้ว